สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่จะชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดอเมริกันค่ะ ส่วนผสมก็มีตามที่เห็นเลยค่ะ มีข้าวสวยนะคะ อันนี้เจนนี่นำไปแช่ตู้เย็นตู้เย็นไว้ค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆ ซอสมะเขือเทศ เนยเอาไว้ผัดกับข้าวค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะ เอาไว้ชุบไก่ค่ะ แล้วก็น้ำมันนะคะ เอาไว้ทอดไก่เนาะ แล้วก็มีฮอทดอกค่ะ เบคอนค่ะ ส่วนของผักก็จะมีแครอท ข้าวโพด หอมหัวใหญ่ ถั่วลันเตา แล้วก็เม็ดลูกเกดนะคะ แล้วจะมีซีอิ๊วขาว ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำตาล เกลือ พริกไทย มาค่ะ มาลงมือทำไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเจนนี่ก็จะทอดไก่นะคะ เจนนี่ได้ทำการตั้งกระทะไว้สองใบนะคะ ใบเล็กนี้เจนนี่เอาไว้ทอดไข่แล้วก็ทอดเบคอนนะคะเพื่อนๆ ส่วนใบนี้เราจะทอดไก่กันนะคะ จะได้ทำเสร็จไวๆนะคะ เดี๋ยวรอกระทะร้อนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะอุปกรณ์เจนนี่ใส่พิมพ์ลงไปค่ะ เวลาทอดไข่เนาะ ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่า นี่นะคะ เดี๋ยวเจนนี่จะใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ตอกไข่ใส่ไปเลย ปุ๊บ นี่ส่วนนี้ก็เป็นส่วนแป้งที่เจนนี่จะคลุกกับไก่นะคะ เพื่อนๆ เจนนี่ไม่ใช้แป้งเยอะนะ ไก่เจนนี่ทำการหมักไว้แล้วนะคะ เพื่อนๆ หมักค้างคืนไว้หนึ่งคืนเนาะ เจนนี่หมักซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็กระเทียมสับค่ะ ไม่ปรุงเยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ เราจะไม่ปรุงไก่เยอะเนาะ นี่ก็คลุกนะ คลุกไว้อย่างนี้เลยค่ะ คลุกไว้รอเลยค่ะ ไม่ต้องคลุกประมาณนี้นะคะ ไม่ได้คลุกหนามากนะคะเพื่อนๆ คลุกประมาณนี้เนาะ นี่ค่ะ ไข่ดาวเราก็ทอดไว้อย่างนี้นะคะ นี่ นี่ในส่วนไข่ดาวนะคะ เดี๋ยวเจนนี่รอน้ำมันเดือดก่อนเจนนี่จะทอดไก่นะคะเพื่อนๆ มาดูกันอีกทีตอนทอดไก่เนาะ น้ำมันร้อนแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำมันร้อนได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปทอดค่ะ เดี๋ยวเจนนี่ขอทอดไก่ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนทอดไก่เสร็จนะคะเพื่อนๆ พอทอดไข่เสร็จเจนนี่ก็ทอดเบคอนต่อเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวต่อไปก็จะทอดฮอทดอกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเจนนี่ทอดของทอดเสร็จหมดนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของ ไก่ทอด ไข่ดาวทอด แล้วก็เบคอนทอด แล้วก็ฮอทดอกทอดนะคะ เอาไว้ เตรียมตกแต่งจานนะคะเพื่อนๆ ต่อไปเจนนี่ก็ทำข้าวผัดนะคะ เพื่อนๆมาดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ เจนนี่ตั้งกระทะไว้แล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อไปก็จะใส่เนยนะคะ ใส่เนยลงไปค่ะ นี่นะคะ รอเนยละลายค่ะเพื่อนๆ พอเนยละลายเสร็จนะคะ เพื่อนๆ เจนนี่ก็จะใส่หอมหัวใหญ่สับลงไปนะคะ ส่วนผัดเลย ให้ส่งกลิ่นหอมนะคะเพื่อนๆ ให้หอมหัวใหญ่ส่งกลิ่นหอมเนาะ แล้วก็เตรียมนี้จะตามด้วยแครอทค่ะ แครอท ใส่แครอท ลูกเกดลงไปเลยค่ะ เม็ดลูกเกดเนาะ แล้วก็ เม็ดถั่วลันเตาค่ะ แล้วก็เม็ดข้าวโพด แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ผัดเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย เดี๋ยวเจนนี่ขอผัดก่อนนะคะเพื่อนๆ พอเจนนี่ผัดมาสักพักนะคะเพื่อนๆ เจนนี่ก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวสวยลงไปเลยค่ะ เราจะทำการผัดข้าวกับผักที่เราใส่ลงไปก่อนหน้านี้ให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมมาก หอมเนยมากเลยค่ะ นี่นะคะ ดูหน้าตานะคะเพื่อนๆ ทีนี้ขอผัดข้าวให้เข้ากับผักก่อนนะคะ พอได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ พอผัดได้แบบนี้เนาะ ทีนี้ก็ใส่ ซอสมะเขือเทศลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็เกลือน้ำเกลือน้ำตาลพริกไทยนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยชิมรสนะคะ เอารสตามชอบเลยค่ะ มันจะออกหวานๆนิดๆนะคะ เพื่อนๆรสชาติจะออกหวานๆนิดๆนะคะ เดี๋ยวเจนนี่ขอผัดให้ ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแบบนี้ เราก็ ชิมนะคะเพื่อนๆชิมเอารสที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะเจนนี่ได้ทำการชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ รสชาติจะออกหวานๆนิดๆนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เจนนี่จะปิดไฟเลย เจนนี่จะทำการปิดไฟเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาดูกันอีกทีตอนที่เจนนี่แต่งจานนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ก็เป็นหน้าตาของข้าวผัดอเมริกันของเรานะคะเพื่อนๆ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ เป็นเมนูที่เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ เพื่อนๆสามารถเอาไปลองทำตามกันได้นะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะ เจนนี่ขอบคุณที่ทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของเจนนี่นะคะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย